ไปค่ะวันนี้เราจะไปซื้อของกันนะคะ ซื้อของแบบเย็นๆนะคะคูลๆเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Lifestyle in Netherlands นะคะ วันนี้เราจะไปซื้อของนะคะที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เป็นร้านเอเชียนะคะ เพราะว่ามีลูกค้านะคะสั่งอาหารไทยนะคะ ยาวไปจนถึงปลายปีนี้เลยเนาะก็จะต้องไปซื้อของนะคะ เตรียมไว้เนาะเพื่อจะทำพรุ่งนี้นะคะ ก็มีลูกค้าเจ้าหนึ่งเนาะที่จะมารับอาหาร แล้วก็วันมะรืนอีกนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คือไม่ว่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูร้านเอเชียที่เราไปซื้อของประจำเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูระหว่างทางนะ นี่นะคะทุกคนคือ ขาวโพลนมากเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มมีน้ำแข็งแล้วนะคะ อีกสักพักก็คงจะ มีหิมะตกแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเรามาถึงร้านพี่เขาแล้วเนาะ นี่นะคะ ToonHouse Thaise supermarkt นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของไทยทั้งหมดเลยเนาะ นี่ค่ะ
ฝากน้องเลย อ้าว ฝากอะไรไหม ฝากอะไร ไม่มีอะไรจะฝาก ฝากอะไรไปล่ะ เสื้อกันหนาวเธอคงไม่หอบให้ฉันหรอก
นี่นะคะ
ทำไมอ่ะ กระเป๋าไม่เต็มเหรอ
ของเยอะมาก
อะไร ไปลูกไปอะไร ไปซื้อเอาใหม่แล้วก็ของเก่าก็มีไปขนของกลับหนูไม่เอาอะไรไปมาก
วันนี้เราก็จะซื้อของ พี่เจ้าของร้าน
จะเอาชาร้อนพอดี
นี่นะคะ ร้านใหญ่มาก ของเยอะมาก
หัวเผลอหัวเผลอนี่กระเด็น
ไปเมืองไทยกันมายังอ่ะ
อันนี้นะคะเราจะต้องซื้อกลับไปทุกครั้งเลยนะคะ อันนี้เป็นสารเจริญเติบโตของคนไทยนะคะ
เพื่อนจะไปจะไปถึงคนเขาไม่พูดอยู่เมืองไทยกันหมดแล้ว
ไปต้องเมืองไทยมันเปลี่ยนแปลงไวต้องไปปุ๊บจัดการซื้อตั๋ว
นี่นะคะ นี่นะคะมีทุกอย่างจริงๆนะคะ กระชายมะเขือพวงนะคะ แล้วนี่ของโปรดของเรา สะเดา แล้วก็ผักกระเฉดน้ำนะคะ คือเยอะมาก โออิชินะคะมะละกอ ก็จะซื้อข้าวหอมมะลินะคะ
ข้าวไทย
อันนี้เจ้าของร้านพี่ตูน <laughs> สวัสดีค่ะ
ของร้านได้ยังไง สาวอุบล
<laughs> สาวอุบล
แบบอีสานของแท้
อุบลราชธานี พี่อยู่อำเภออะไรคะ
ก็อยู่อำเภอเมืองขามใหญ่
อำเภอเมือง โอเค
แต่ปกติพี่เป็นคนศรีสะเกษ
โอเค
แล้วไปอยู่อุบล10 กว่าปีแล้วก็มาอยู่นี่เลย
โอเค หนูมีเพื่อนอยู่บึงกาฬ อยู่หนองคาย
อ๋อเออบึงกาฬใช่ไหมใช่ใช่บึงมันเป็นอำเภอใหม่เนาะบึงกาฬเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
เหมารถไฟอ่ะรวยอ่ะ
นี่นะคะ เราก็จะซื้อของกลับบ้าน
ได้ ได้กล้วยไทยไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
เดินเหมือนผีหลอก
อะไรนะคะ
ได้กล้วยไทยไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่หา
นี่นะคะเราก็จะกลับแล้วนะคะ
อย่าไว้ไปเจอ เบตมุดไฟยะ
พี่ตูน bye bye นะคะพี่ตูน
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เรา ออกมาจากร้านเอเชียแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ อีกร้านหนึ่งเนาะ เพราะว่าเรายังได้ของไม่ครบนะคะ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราไปร้านพี่ตูนนะคะ ร้านไทยเราได้อะไรมาบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิ10 กิโล โอ๊ย นี่นะคะ ข้าวหอมมะลิ10 กิโลนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือมะละกอนะคะ น้ำจิ้มนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่เนาะ น้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็ ยูโรเค้กนะคะ อันนี้เป็นไส้ เมลอนนะคะ ขนมไส้สับปะรดเนาะ อันนี้ทุกคนคงจะรู้ดีเนาะตอนเด็กๆคืออร่อยมากนะคะ ชอบกิน แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ พริกนะคะ อันนี้พริกเผ็ดเนาะ แล้วก็หมี่ อันนี้ซื้อมา 5 ห่อเลยนะคะ เพราะว่าชอบกินผัดหมี่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็แลคตาซอย 1 แพ็ค อันนี้กินไปแล้วนะคะ กินไปแล้วกับแฟนเนาะ ระหว่างทางที่กลับมาบ้านนะคะ แล้วก็จะมีแป้งเทมปุระอีกหนึ่งนะคะ โกแก่ มีมะละกอแล้วก็มีปลาร้านะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้ของแซ่บไหมนะคะ เราซื้อมา อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ <laughs> แล้วก็น้ำปลา นะคะ ซอสฝาเขียว ก็มีมะเขือเปราะนะคะ เอาไว้ทำแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ นี่ ของโปรดชะอมนะคะ เอาไว้กินกับส้มตำเนาะ แล้วก็นี่โปรดสุดๆนะคะ เป็นผักกระเฉดน้ำเนาะ ซึ่งชอบมากนะคะ ชอบกิน แล้วก็มี ถั่วฝักยาวนะคะ ยาวเลยอันนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ประมาณ100 กว่ายูโรนะคะ เกือบประมาณ150พี่ตูนก็ใจดีนะคะ เจ้าของร้านลดให้เหลือประมาณ130ยูโร แล้วก็แถม คุกกี้ใบเตยให้อีก1กล่องนะคะ คือพี่ตูนใจดีมากนะคะ เป็นเจ้าของร้านที่น่ารักมาก ต้องขอบคุณพี่ตูนนะคะ มาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะไปอุดหนุนอีกนะคะ ถึงแม้ว่าบ้านเราจะอยู่ไกลกันมากก็ตามนะคะ เดี๋ยวนะคะ ใครที่อยากจะไปร้านพี่ตูนนะคะ เป็นร้านไทยซูเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ จะอยู่ที่อเพนดอนนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ที่อยู่ไว้ให้นะคะ ก็คือสามารถไปอุดหนุนพี่ตูนได้นะคะ คนไทยด้วยกันนะคะ อุดหนุนช่วยเหลือกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มี ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนะคะ นี่นะคะ คือของเยอะมากนะคะ ตอนนี้คือแบบว่ารกมากนะคะบ้าน เพราะว่าต้องเตรียมของส่ง ทำส่งลูกค้านะคะทำอาหารส่งเนาะ ทุกคน ลืมไปนะคะ เรามีกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ ก็คือชอบกินกล้วยน้ำว้ามากนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บครึ่งนึงนะคะ ไว้กินสุกแล้วก็อีกครึ่งนึงนะคะ จะทำเป็นกล้วยฉาบทอดนะคะ ชอบมากเลย โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้นะคะเป็นคลิปนะคะร้านไปร้านไทยนะคะ ร้านพี่ตูนเฮาส์เนาะก็อยู่อเพนดอนนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้เนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าเราจะไปไหนไปทำอะไรอีกนะคะ รอติดตามชมนะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย